กลับเข้าสู่ข่าวติดตาครับทุกวันศุกร์ฮะเราจะมีนัดกับน้องเฮสแมนนะฮะแล้ววันนี้น้องเฮสแมนนะจะพาคุณผู้ชมแล้วก็น้องลูกปัดนะเอาใจสำหรับคนชอบเส้น
ค่ะ
นี่วันนี้จะพาไปกินผัดไทย
ค่ะ
เป็นผัดไทยดั้งเดิมฮะที่วังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วเจ้านี้นะฮะคนขายนะอายุ70กว่าแล้ว
โอ้สูตรโบราณ
แต่ลูกค้ามาที่ร้านเพียบอ่ะไปดูเลยฮะร้านอยู่ที่ไหนครับทำไมถึงขายดีมีเคล็ดลับอย่างไรกันบ้างครับ พาคุณผู้ชมมาไปที่ร้านผัดไทยป้าทวินผัดไทยครับตั้งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 12 พิษณุโลกเขาค้ออำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะมีลูกค้าครับทั้งขาจรขาประจำฮะแวะเวียนมาอุดหนุนตลอดทั้งวันนะฮะเพราะว่าติดใจฝีมือของผัดไทยป้าทวินครับตอนนี้ป้าทวินเนี่ยอายุ 75 แล้วนะต
อื้
องเป็นคุณยายแล้วนี่แต่สุขภาพก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับยืนหน้าเตาเผาหน้าเตานี่นะทำผัดไทยนะให้ลูกค้าด้วยตัวเองทุกจานนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ อุ๊ยน่าทานมากเลย
เป็นไงรับประกันความอร่อยนะฮะก็ทำแบบพิถีพิถันใส่ใจนะครับโดยเฉพาะนะฮะผัดไทยห่อไข่ใส่กุ้งครับ
ค่ะ
ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมากทีเดียวฮะจุดเด่นของผัดไทยอะป้าทวินบอกว่าเส้นมันต้องนุ่ม
ค่ะ
นุ่มและต้องเหนียวและนุ่มเหนียวกำลังดีนะฮะแล้วก็ปรุงรสจากน้ำมะขามเปียกสูตรเฉพาะนะฮะผัดกับถั่วฝักยาวจนมีรสชาติกลมกล่อมลงตัวด้วยนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มราคานะฮะก็เริ่มต้น
ค่ะ อุ๊ยน่าทาน
30 ถึง 50 บาทเอ้ยเจ้านี้ใส่ถั่วฝักยาวด้วยเหรอเนี่ย
ผัดไทยห่อไข่เออ
นี่เป็นผัดไทยห่อไข่นะฮะ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะใส่ถั่วฝักยาวอ่ะนี่
โอ้
มีกุ้งเนี่ยนะฮะ
พิถีพิถันมาก
แล้วป้าทวินบอกนะฮะเดิมทีเนี่ยตัวเองเนี่ยชื่นชอบทำอาหารครับก็เลยตัดสินใจนะฮะมาเปิดร้านก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นลูกจ้างฮะไปทำผัดไทยมาเหมือนกันนะครับแล้วป้าทวินมีดีกรีนะฮะไปผัดนะฮะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะฮะบางครั้งเนี่ยทางหน่วยงานราชการก็ติดต่อไปที่ว่าการอำเภอก็ไปผัดเหมือนกันศาลากลางจังหวัดก็ไปผัดเหมือนกันนะฮะหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะประชุมไงประชุมเสร็จแล้วเครียดเครียดแล้วหิวก็ให้ป้าทวินเนี่ย
อืม อืม กิน ต้องกิน
ไปผัดมาเหมือนกันนะฮะปัจจุบันเนี่ยขายมาแล้ว13
<chuckles>
ปีนะครับแล้วก็ได้รับการรับรองฮะธงฟ้าราคาประหยัดด้วยนะครับแล้วก็อะไรนะหนูนิดติดดาว
ค่ะ โอ้โฮ
บอกต่อความอร่อยนะครับไปอุดหนุนกันได้ครับเปิด 7 โมงฮะถึง 3 โมงครึ่งนะฮะไปไม่ถูกไม่เป็นไรโทรไปก่อนนะ089 586 5154 นะฮะ
อา ใครอยากไปทานแวะไปได้นะคะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก